อีกหลายเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่นในพื้นที่เจ็ดของเอ่อสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของการไปเพิ่มความสะดวกสบายในการเบิกจ่ายค่าคลอดบุตรแล้วก็เงินค่าทันตกรรมหรือว่าทำฟันด้วยนะคะซึ่งจะสะดวกมากน้อยแค่ไหนแล้วก็โรงพยาบาลจะเป็นผู้ช่วยในการดำเนินเรื่องให้ได้อย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันกับคุณนิติรัตน์บัวจันทร์และดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ประกันสังคมกระทรวงแรงงานวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมานอกพื้นที่ค่ะเพื่อมาติดตามการภารกิจการทำงานนะคะของสำนักงานประกันสังคมที่มีสิทธิพิเศษต่างๆนะคะให้กับผู้ประกันตนค่ะโดยวันนี้นะคะเราก็มาที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่เจ็ดค่ะเพื่อมาติดตามโครงการนะคะให้ผู้ที่มีสิทธิประกันตนนะคะสามารถเบิกจ่ายการใช้จ่ายสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยได้โดยตรงที่โรงพยาบาลค่ะเราจะมาพูดคุยกับสองท่านในวันนี้ที่มาร่วมรายการนะคะก็คือท่านแรกเลยค่ะขออนุญาตแนะนำนะคะท่านผอสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่เจ็ดค่ะคุณวิระจันกฤษนะคะสวัสดีค่ะ
วิริยะ ครับสวัสดีครับ
สำหรับอีกท่านหนึ่งสาวสวยท่านนี้นะคะคุณจีรนุชธรรมโหนค่ะผู้อำนวยการสายงานบริหารโรงพยาบาลบางประกอบแปดซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่ร่วมกันกับสำนักงานประกันสังคมด้วยสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะผอ.คะจุดเริ่มต้นของโครงการเอ๊ะทำไมเราถึงมีการบริการให้กับผู้ประกันตนถึงที่โรงพยาบาลเลยสามารถเบิกจ่ายได้ที่นั่นเลย
ครับก็ระยะแรกนี่มีอยู่สองเรื่องสามเรื่องนะฮะที่สามารถยื่นเรื่องขอรับสิทธิประโยชน์ได้ที่โรงพยาบาลนะครับก็มีเรื่องของเรื่องคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรแล้วก็ทันตกรรมนะครับก็เริ่มต้นโดยพูดคุยกับทางโรงพยาบาลในโครงการโดยเฉพาะโรงพยาบาลบางประกอบแปดเนี่ยได้รับความร่วมมือดีมากนะฮะก็ปรึกษาหารือกันทางโรงพยาบาลเดิมทีเขาก็มีโครงการเช่นนี้คือเดินเรื่องเกี่ยวกับสิทธิบัตรให้กับคนที่ไปคลอดที่โรงพยาบาลอยู่แล้วบังเอิญก็มาเจอกันทางผมก็บอกว่าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเอามายื่นที่ที่เราก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ส่งเอกสารมาแล้วก็เราก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารไป ก็จะสะดวกขึ้นเพราะแต่ก่อนก็ต้องมาเดินเรื่องให้แล้วมารอรับเงินอะไรมันจะยุ่งยากนะฮะ
ค่ะ
มอบอำนาจ
มอบอำนาจ
ก็คือเหมือนกับ
อืม
ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถมอบอำนาจให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อที่จะมาใช้สิทธิ์เบิกจ่ายต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของคลอดบุตร
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเรื่องของการทำฟัน ได้หมดเลยสามเรื่องนี้
ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ส่งแต่เอกสารเราใช้วิธีอย่างนี้นะฮะ ทางโรงพยาบาลไม่ต้องเดินทางมาทุกวันอาจจะใช้วิธีแฟกซ์มาก่อนหลักฐานแล้วทางเราตรวจสอบแล้วก็
ค่ะ
ทำจ่ายแล้วเขาเอาตัวจริงมาทีหลัง เอาหลักฐานมาเก็บแล้วรอการตรวจสอบทีหลัง
อืม
ซึ่งจะทำให้รวดเร็วขึ้นนะฮะอย่างเขาคลอดวันจันทร์ก็แฟกมาเลย
ค่ะ
เราก็จะทำแล้วก็
อืม
โดยเขาต้องมีหน้าบัญชีนะฮะหน้าบัญชีก็ธนาคารต้องเก้าธนาคารเนี่ยเยอะมี
ค่ะ
ผู้ประกันตนคงมีนะมีตั้งแต่กสิกรไทยกรุงไทยธนชาติแล้วก็กรุงศรีทหารไทย แล้วก็ กรุงเทพไทยพาณิชย์ธนาคารอิสลามนะก็ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะอันนี้อีกอันหนึ่งนะอันนี้
อืมค่ะ
คือข้อสำคัญก็คือผู้ประกันตนจะต้องมีสมุดธนาคารหน้าบัญชีหน้าแรกมาให้เราเราจะได้โอนได้ก็ภายในไม่เกินห้าวันนะฮะ
หน้าแรก
ได้รับเงินแน่นอน
สำหรับกรณีคลอดบุตร
คลอดบุตรแล้วก็ทันตกรรมด้วยนะทันตกรรม
รวม ทำได้เหมือนกันเลย
ทำได้เหมือนกันทันตกรรมก็เหมือนกันส่งหลักฐานมาแต่กรณีคลอดบุตรเนี่ยหากผู้ประกันตนเขามีความจำเป็นจะต้องใช้เงินเร่งด่วน
อืม ค่ะ
นะฮะคือเข้าไปคลอดแล้วไม่มีเงินแล้วต้องจ่ายโรงพยาบาลในวันที่จะออกจากโรงพยาบาลเนี่ย เรา เบิกเป็นเงินสดเลยนะเราให้เจ้าหน้าที่ไปจ่ายข้างเตียงเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ประกันสังคมจะไปถึงที่โรงพยาบาลเพื่อจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้
ใช่ก็เขาก็จะเบิกได้ค่าคลอดเหมาจ่าย
ค่ะ
หมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน
ค่ะ
บาทแล้วก็ เงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรในกรณีเป็นผู้ประกันตนหญิงเนี่ยนะใช้สิทธิ์เนี่ยนะเขาก็จะได้รวมรวมอีกเอ่ออีกหนึ่งเดือนครึ่งอ่ะถ้ากับเงินเดือนหนึ่งเดือนครึ่งนะครับรวมกับค่าคลอดเหมาจ่าย
ค่ะ
หมื่นสามพัน ก็ได้กันหลายตังค์อยู่
ค่ะก็สามารถไปบรรเทาเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิด
ก็
ใช่ค่ะ
ขึ้นในโรงพยาบาล
ครับ
อย่างนี้คือดูเหมือนผู้ประกันตนเนี่ยจะสามารถ มีความสะดวกสบายในการที่จะไปติดต่อกับสำนักงานประกันสังคมมากขึ้น เป็นภาระกับทางโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นไหมคะ
ครับ
ค่ะ ตรงจุดนี้ต้องเรียนว่าไม่เป็นภาระเลยนะคะ
ค่ะ
คือถ้าถ้าถ้าเทียบกับงานเดิมที่ที่ร่วมทำกับทางสำนักงานอยู่เนี่ย เราพยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาคลอด มาทำฟันเพื่อให้เขาเข้าถึงสิทธิประโยชน์ได้มากขึ้น
อืม
บางคนเนี่ยอยากทำฟัน แต่ว่าไม่มีเงินสำรองจ่าย
ค่ะ
เอ๊ะ เราจะทำยังไงก็ออกแบบกันมาตลอดวางแผน แล้วก็โครงการของสำนักงานประกันสังคมก็มาตอบโจทย์ให้ว่า อ๋อ มีโครงการร่วมกันโดยที่โรงพยาบาลเนี่ยรับเรื่องเบื้องต้นให้กับคนไข้ นะคะ พอรับเรื่องเบื้องต้นเสร็จเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะส่งเรื่องให้ทางนี้พิจารณาได้โดยรวดเร็วค่ะ ก็เป็นการบรรเทาค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของค่าทันตกรรม แล้วก็ค่าคลอดบุตรค่ะ
อืมอย่างค่าทันตกรรมเนี่ยแต่ละคนผู้ประกันตนจะมีสิทธิ์หกร้อยบาทต่อปีแบ่งเป็นสองครั้งครั้งละสาม
ครับ ครับ ใช่
ค่ะ
ร้อย
ครับ
อันนี้ไม่ต้องสำรองจ่ายเงินก่อนเลยด้วย
ค่ะ
ต้องต้องผู้ประกันตนจ่ายไปก่อน
ต้องให้ ต้องจ่ายเงินไปก่อนไหมคะ
จ่ายไปก่อนโดยปกตินะ
อ่าในใน โดย โดยปกติเนี่ยผู้ประกันตนเนี่ย อ่า อย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าคน คนไข้มาถอนฟันซี่หนึ่ง
ค่ะ
ที่ ห้าร้อย บาทอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะบรรเทาเขาโดยการที่ว่าเราเก็บเฉพาะส่วนเกิน
อืม สองร้อยบาทเท่านั้น
สองร้อย บาท
อ๋อ
สามร้อยบาทในส่วนประกันสังคม
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะติดต่อมากับสำนักงานประกันสังคม
ค่ะ ใช่
ครับ
เอง
ใช่
ครับ
โอ้โฮถือว่าสะดวกมาก
ค่ะก็คือ ก็คือเรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกว่าให้คนไข้เขาค้างชำระ เขาได้รับเงินเขาก็มาจ่ายให้โรงพยาบาล
อื
เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงบริการได้มากขึ้น
ม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะซึ่งจากปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมาใช้สิทธิ์ตรงนี้ก็ต้องจ่ายไปก่อนเลย ห้าร้อย บาท แล้วก็รอ่เบิกกับสำนักงานประกันสังคมอีก
ใช
สามร้อยบาท
ใช่
โอ้โ
ๆ
ครับ
ฮ
ซึ่งเรียนว่าตามประสบการณ์เนี่ย มีพนักงานของเราบางท่านเนี่ย ด้วยความที่ไม่เข้าใจกระบวนการเบิก ก็เอาไปอยู่ในลิ้นชัก แล้วก็หมดอายุอะไรก็มี
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้สะดวกเหมือนทุกวันนี้ อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ทำให้ผู้ประกันตนเสียโอกาสด้วย
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ อันนี้ก็คือตัด ตัดทั้งภาระ ตัดทั้งความยุ่งยากไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ผอ.
ใช่ค่ะ
คะ
ครับครับก็โครงการเกี่ยวกับการไปยื่นรับสิทธิประโยชน์ณสถานพยาบาลเนี่ยตอนนี้มีหลายโรงพยาบาลนะแต่เราเราทดลองทำในเขตพื้นที่เจ็ดรับผิดชอบก่อนนะ
ค่ะ เอ่อพื้นที่ เจ็ด มีที่ไหนบ้างคะ
ก็มีตั้งแต่บางขุนเทียนบางบอนจอมทอง
ค่ะ
แล้วก็ทุ่งครุแล้วก็ ราชบุรณะ
อืม
เฉพาะโรงพยาบาลในเครือข่ายนี้ก่อนก็สมัครกันมาตอนนี้มีโรงโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการมีโรงพยาบาลบางมด
ค่ะ
โรงพยาบาลประชาพัฒน์โรงพยาบาลพระรามสองโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์โรงพยาบาลบางประกอบหนึ่ง แปด แล้วก็เก้าเลยนะอินเตอร์
เก้าค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็โรงพยาบาลราชบูรณะโรงพยาบาลนครธน
ค่ะ
โรงพยาบาลที่อยู่นอกเขตที่จะขอเข้าร่วมเลยนะมีโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนทิเบศรก็ขอร่วมโครงการด้วยนะมีทั้งหมดสิบสองโรง
ค่ะ อ๋อ
มีผู้สนใจเยอะ
นะฮะ
ถ้าเกิดว่าผู้ประกันตนที่มีสิทธิประกันสังคมอยู่ในโรงพยาบาลที่ท่านผอ.บอกไปเมื่อสักครู่ก็สามารถใช้สิทธิ์แบบนี้ใน
ค่ะ
แบบนี้ได้เลย
ลักษณะเบิกเขาเรียกว่าเบิกจ่ายตรง
ครับครับโดยปกติเนี่ยการคลอดบุตรหรือการทำฟันเนี่ย พูดตนไปใช้ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องไปตามโรงพยาบาลตามบัตรแต่ต้องมาเบิกทีหลัง
ค่ะ อืม
ทีนี้เราทำโครงการนี้เพราะว่าถ้าเขาไปใช้สิทธิที่โรงพยาบาลอย่างที่กล่าวขึ้นเนี่ยที่กล่าวตะกี้เนี่ยฮะเขาก็จ่ายตังไปก่อน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ส่งเอกสารมา โดยทางโรงพยาบาลจะรับเรื่องให้แล้วก็ติดต่อกับทางเราแล้วโอนเงินค่าบัญชีไปซึ่งก็จะได้เงินภายในสักไม่เกินห้าวัน
ถือว่าเร็วมากเลยนะคะห้าวันทั้ง
ฮะเพราะว่าฮะ
ทั้งทำฟันและคลอดบุตรด้วย
ครับครับนอกจากนั้นนะกรณีสงเคราะห์บุตรเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่ต้องมายื่นที่ประกันสังคมอีกนะฮะคือบุตรที่เกิดมาเนี่ยจะได้เงินสงเคราะห์เดือนละสี่ร้อยบาท
ค่ะ
นะต่อรายเนี่ยเป็นเวลาหกปีนะหกปีซึ่งเขาก็ไม่ต้องยื่นเรื่องไอ้เขาไม่ต้องมาติดต่อที่เรานะฮะเพียงแต่เขาว่ายื่นเรื่องที่โรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลส่งมาให้ทางเราแล้วเราก็จะจ่ายค่าบัญชีไปแต่เรื่องกรณีสงเคราะห์บุตรจะต้องตรวจสอบให้ละเอียดนิดนึงเพราะเป็นการจ่ายระยะยาวนะฮะอันนั้นก็
ค่ะ อืม
ก็ก็ช่วงที่ทำมาสักสองเดือนนะโครงการนี้เริ่มแต่เมษา
ค่ะ
วันข้าราชการพลเรือน เราเริ่มแต่หนึ่งเมษาแล้วนี่เดินมาได้สองเดือนแล้วเห็นได้รับความสนใจมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มากมีคน
ตัวเลขของผู้ใช้สิทธิ์เป็นยังไงบ้าง
ก็กรณีทันตกรรมประมาณร้อยกว่ารายนะฮะกรณีคลอดบุตรเนี่ยก็ประมาณสักสามสี่สิบรายละ
ค่ะ